สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ ก็ เป็นพระติดเหมามานะครับ มีติดเหมามาหลายที่นะครับ ก็ได้ได้มาก็มารวมๆกันไว้นะครับ แล้วก็นำมาแบ่ง พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ไม่ได้ลงเยอะนะครับ ก็เริ่มองค์แรกกันเลยนะครับวันนี้ เป็นชินราชนะครับ มีหล่อประกบข้างนะครับ มี รอยเดือดนะครับ รอย โลหะหล่อไม่ดีนะครับ องค์หนาๆนะครับ ตะไบ หยาบๆนะครับ ชินราชหลวงปู่เผือกนะครับ มีอกหน้า อกราวหน้าหลังนะครับ หล่อโบราณนะครับ มีขี้เบ้าดำๆติดนะครับ ให้ดูแสงครับ ดูรอยหล่อนะครับ โลหะไม่เข้ากันนะครับ หรือความร้อนอาจจะไม่ได้นะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ทรงห้าเหลี่ยมนะครับ มีตะไบนะครับ พอดีตัวหนังสืออ่านไม่ออกครับ เอ่อ สองสี่เจ็ดสามนะครับ ผมคุ้นๆว่าเป็นหลวงพ่อ เป็นหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะครับ บางน้ำวน สองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับ มีข้อมูลนะครับ มีข้อมูล พอดีว่า หาข้อมูลมาจากใน อินเทอร์เน็ตนะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ มีบิ่นด้านบน ด้านบนช่วงนี้นะครับ น่าจะเจ้าของเก็บไม่ดีนะครับ ด้านล่างไม่มีรูเจาะนะครับ องค์นี้ผมดูเป็นรุ่นพินัยกรรมปีศูนย์ห้านะครับ พินัยกรรมสวยๆนี่เล่นแพงนะครับ สภาพนี้แบ่งนะครับ วันนี้ผมเปิดแบ่งนะครับ เจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ดูครับ มีค่า มีเอ่อ มีว่านนะครับ ตรงนี้นะครับ อนุญาตนะครับ จะมีรอยว่านตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีว่านนะครับเนี่ย มีว่านเยอะอยู่นะครับ มีเม็ดแร่นะครับ หูติดเลยนะครับ ครับ บัวนี่บัวตรงเลยนะครับ บัวชัดเจนนะครับ เจ็ดร้อยพร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ตะไบนะครับ ขี้เบ้าเตมงนะครับ ขี้เบ้าเนี่ยจะออกดำๆนะครับ หล่อสวยนะครับ หล่อสวยอยู่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ สนใจต่อรองราคากันได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระกิ่งดังอยู่นะครับ พระจีนนะครับ ออกแนวพระจีนนะครับ หล่อประกบนะครับ กิ่งดังมากครับ ครับ ดูด้านล่างนะครับ องค์นี้สภาพใช้นะครับ แกะออกจากกรอบเอ่อสแตนเลสนะครับ ก็จะมีคราบเขียวขึ้นนะครับ เพราะกรอบไม่ได้สแตนเลสนี่เป็นเป็นกรอบไม่ได้กันน้ำนะครับ หล่อสวยนะครับ หล่อสวยอยู่ ผมหากล้องไป กล้องให้ดูเนื้อนะครับ ครับ สนิม สนิมเขียวนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ สนิมเขียวที่เกิดจากออกไซด์ แล้วก็คราบเหงื่อคราบไขลของเรานะครับ นี่ครับ องค์นี้คิดหกร้อยนะครับ หกร้อยพร้อมส่งนะครับ กิ่งดังกลางวานนะครับ องค์น้อยๆนะครับ แต่กิ่งดังดีจังเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น พระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ วัดเครือวันนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ปิดทองเก่านะครับ สนิมนะครับ สนิมแดงขึ้นตามองค์นะครับ ครับ ไขขาวสนิมแดงนะครับ พวกไขขาวสนิมแดงนี่ จะเกิดได้กับพระที่ มีอายุแล้วก็ ใช้ เขาเรียกอะไร ใช้ตะกั่วเก่าบ้าง นะครับ เอ่อ เนื้อตะกั่วก็จะออกขาวๆนวลๆนะครับ เหมือนเขาเรียกตะกั่วน้ำนมอะไรเงี้ย ตะกั่วถ้ำชาอะไรเงี้ยครับ หล่อนะครับ เอามาหล่อ หล่อเป็นหลวงพ่อนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการ เอ่อ คนแขวนเอาไปใช้ยังไงนะครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเก็บไม่ดีความชื้นเยอะเนี่ย สนิมจะขึ้นเยอะครับ ก็จะมีสนิมขึ้นนะครับ หูนะครับ ปิดทองทองเก่ามาแล้วนะครับ ทองปิดทองทั่วองค์ครับ น่าจะลงทองไว้ทั่วองค์นะครับ องค์นี้คิด หนึ่งพัน พร้อมส่งนะครับ ชัดนะครับ องค์นี้หูชัดนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ หลังยันนะครับ ครับ เนื้อเป็น มีคราบเบ้าดินเบ้านะครับ ตามองค์มีเม็ดเดือดนะครับ มีรอยช่ออยู่ด้านบนนะครับ มีประกบข้างนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยเป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวนะครับ บางวัว ออกเสียงไม่ชัด <laughs> เอ่อ องค์นี้นะครับ องค์นี้คิด สามร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ ยังไม่ได้ลงกล้องให้ดูนะครับ เนื้อ ถ้าเนื้อเมฆพัดเนี่ยครับ นี่นะครับ ไม่ชัดเลย จะมีรอยย่นๆบ้างนะครับ ผิวเงาๆ ผิวด้านๆนะครับ อยู่ที่การสัมผัสนะครับ โดนจับมากๆ ส่วนไหนโดนจับมากจะเงาเลยนะครับ ที่ สามร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ <coughs> จอบหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ผิวหิ้งมานะครับ มีสนิมขึ้นนะครับ มีตานะครับ มีรอยตะไบด้านหลังนะครับ หูปิงสวยนะครับ หูปิงตรงช่วงนี้นะครับ นี่ครับ หล่อมาสวยได้เรียบร้อยนะครับ หูนี่ครับ หูซอกหูจะชัดเลยนะครับ นี่ครับ หูตาสวยงามนะครับ จีวรคมชัดนะครับ แต่ผมไม่ทราบพิมพ์นะครับ เพราะว่าเพราะมีหลายพิมพ์นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้คิด ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ นะครับ เป็น เอ่อ เมื่อวานเนี่ยผมได้มาสององค์ หลวงปู่ศุขได้มาสามองค์ก็คือองค์นี้อีกองค์หนึ่งครับ ได้มาสามองค์ที่ว่ามา มาจากที่เดียวกันก็จะมีสององค์นี้นะครับ ก็คือองค์เมื่อวานแบ่ง แบ่งพี่ไปนะครับ เป็นหลวงปู่ศุขข้างเลอะนะครับ ก็จะมีรอย รอยจานด้านหลัง มีรอย เอ่อ รอยครีม ครีมปากกาจับนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เป็นรอย รอยลึกๆนะครับ นี้ เป็นรอยนะครับ นี่ก็เป็นรอยครับ ข้างเลอะก็จะเป็นข้างช่วงช่วงนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าเม็ดเดือดมันไปขึ้นนะครับ สวยนะครับ ยังสวยยังติดหน้าตาอยู่นะครับ องค์นี้ผมผมเอาเท่ากันนะครับ คิดแปดร้อยพร้อมส่งนะครับ ไม่ไม่ค่อยได้อะไรนะครับ ราคานี้แบ่งปันให้นะครับ พอดีว่า เหมามาแพงเหมือนกันนะ หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ นำมาแบ่งปันวันละนิดนะครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเลี่ยมเก่ามานะครับ พิมพ์รัศมีเนื้อตะกั่วนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ มีจานด้านหลัง กรอบนี้เป็นกรอบกรอบเก่ากรอบโบราณนะครับ เชื่อมมานะครับ สภาพใช้มานะครับ มีคราบไคลคราบอะไรติดมานะครับ ก็องค์นี้ก็ แบ่งปันเบาๆนะครับ เอ่อคิดหกร้อยนะครับหกร้อยพร้อมส่งนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ บางคนก็เรียกเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่วเนี่ยจะเป็นตะกั่วน้ำนมนะครับ ส่งลงกล้องให้ดูนะครับ คราบไคลนะครับ คราบไคลคราบเหงื่อนะครับ ของคนที่ เจ้าของเก่าใช้มานะครับ บัวชัดๆนะครับดูนะครับ สึกบ้างยังอยู่บ้างนะครับ จานเก่านะครับ ครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ อันนี้เหรียญไม่รู้ที่นะครับ ด้านข้างจะเป็นข้างข้างเลื่อยนะครับ แต่ก็สึกไปเยอะนะครับ มองอาจจะมองไม่ค่อยเห็นรอยเลื่อยนะครับ เห็นนิดๆนะครับ รอยเลื่อยจะอยู่ตามซอกนะครับนะครับ จะเห็นนิดๆนะครับ เพราะว่าเหรียญสึก สึกมากครับ สึกแบบไม่ธรรมดาครับ